สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่สิบเอ็ด สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เนื้อหาในสัปดาห์นี้กันเลยค่ะ ความหมายของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆ คะ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตรอบๆตัวเรานั้นนะคะ มีอยู่มากมาย ซึ่งมีรูปร่างลักษณะและที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น คน พืช สัตว์ สิ่งของ เป็นต้นค่ะ เรามาเริ่มกันที่สิ่งมีชีวิตกันเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตค่ะ หมายถึงสิ่งที่มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ หายใจได้ ต้องการอาหาร การขับถ่าย ที่อยู่อาศัย และสามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ ซึ่งตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตได้แก่ มนุษย์ สัตว์ และพืช โดยมนุษย์นะคะ หรือคนจะกินอาหารโดยใช้ปาก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนที่โดยการเดิน วิ่ง กระโดด หายใจทางจมูก และสามารถสืบพันธุ์ได้ด้วยนะคะ ทางด้านของสัตว์ค่ะ กินอาหารโดยปากเช่นเดียวกันนะคะ มีการเคลื่อนที่โดยการวิ่ง กระโดด บิน การเลื้อยคลาน และการว่ายน้ำเป็นต้นค่ะ ส่วนพืชนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูดหรือกินอาหารทางราก หายใจทางใบ และสามารถขยายพันธุ์ได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ สิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตหมายถึงสิ่งที่ไม่กินอาหาร ไม่เคลื่อนไหว ไม่หายใจ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่มีการเจริญเติบโต และไม่มีการสืบพันธุ์นะคะ โดยตัวอย่างของสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือ สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้แก่ ดิน น้ำ อากาศ และสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นยกตัวอย่างเช่น บ้าน รถยนต์ ดินสอ ยางลบ นาฬิกา เป็นต้นค่ะ ประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างคนหรือมนุษย์ให้เด็กๆฟังนะคะ ซึ่งมนุษย์เรานะคะคือสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด มีศักยภาพทางความคิด เช่น การคิดค้นนวัตกรรม เทคโนโลยี หรือสิ่งปลูกสร้าง เช่น อาคาร บ้านเรือน รถยนต์ โทรศัพท์มือถือ เป็นต้นค่ะ ส่วนโทษของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือมนุษย์เราเช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การประพฤติในทางมิชอบ เช่น การลักขโมย การทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นต้นค่ะ ทางด้านประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเช่น น้ำ น้ำนะคะ นอกจากจะใช้ดื่มเพื่อประโยชน์แก่ร่างกายแล้ว ยังสามารถนำไปใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือนได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากในการดำรงชีวิตของมนุษย์เราค่ะ ส่วนโทษนะคะของสิ่งไม่มีชีวิตก็มีเช่นเดียวกัน คุณครูจะยกตัวอย่างเช่นอากาศนะคะ ซึ่งมลพิษทางอากาศค่ะจะทำลายสุขภาพ อากาศที่เสียนะคะจะทำให้เกิดโรคแพ้อากาศ โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเป็นต้นค่ะ และก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่สิบเอ็ด สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต หวังว่าเด็กๆจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ